โอ้ยพระอาทิตย์ทอแสง สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายพรสิเดินทางไปเมืองBålsta ไปบ้านนั่นพ่อแฟน เพิ่นมีงานเลี้ยง วันเกิดน้องสาวหล่าเพิ่น เรามาเติมน้ำมันบ่ โอ้บ่แม่น ล้างรถ ล้างรถก่อนเดินทางต่อมื้อนี้อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ยี่สิบสามองศา แล้วล้างรถเราก็ต้องจ่ายเงินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเลือกเมนูกัน จะเอาแบบล้างแบบว่ากี่นาทีดี แบบมันราคาถูกสุดก็ร้อยสี่สิบเก้าโครน ก็ล้างประมาณห้านาทีอะจ้ะ ถ้าแบบแพงกว่านั้นก็สิล้างสะอาดกว่าใต้ท้องรถอิหยังนำประมาณนี้แหมจ้ะ ล้าง ส่วนมากแฟนเพิ่นสิล้างแค่สี่นาทีห้านาทีนั่นแหละ เราจ่ายตังค์เสร็จแล้วประตูมันก็จะเปิด ก็จะขับรถเข้าไป จอดเริ่มแล้ว เริ่มฉีดน้ำกัน ฉีดน้ำแล้วรอรอล้างตอนแรกอะตื่นเต้นมาก นั่งอยู่ในรถเนาะ มันดังตึงตึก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  โอ้ย ย้านแหม มันดังตึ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 ง เวลาเสียงอันตอนที่ว่า ไอ้เครื่องมันทำงานน่ะนะ ที่ตอนที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ตอนนี้มันฉีดน้ำซื่อๆ เดี๋ยวมันก็สิมี เออ เนี่ย เนี่ย มาแล้ว เริ่มค่ะ เริ่มแล้วจ้า คลีนคลีน แป๊บเดียวเสร็จ นี่มันดังตึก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 เขานั่งในรถมันก็สั่นเนาะเออแรกๆก็ตกใจ เสร็จแล้วจ้า เป่าแห้งแล้วนะ เสร็จแล้ว ประตูก็จะเปิดให้เราออกไป มื้อนี้โล่งแดดดีดี คนบ่หลายแหม ปกติน่ะแถวยาวเหยียดเด้ แต่มื้อนี้บ่มีคนหลาย รถบ่มีแหมบ่มีต่อคิวลางมื้อมาเนี่ยโอ้ยรอเป็นครึ่งชั่วโมงจ้ะ คิวยาว แดดดีมาก ยี่สิบสาม องศาค่ะวันนี้ ล้างรถแล้วแล้วเราก็สิเดินทางต่อตัวบัดนี้พี่น้อง มาชมวิวข้างทางนำกันบัดนี้ วิวสวยๆ ใบไม้กำลังผลิ เขียวแล้ว หว่างเดือนที่แล้วยังเป็น ต้นไม้ยังเป็นมีแต่กิ่ง แห้งๆอยู่ตอนนี้เขียวหมดแล้วจ้ะ เห็นบ่ทุ่งนาก็เขียวหม้องนี้มันเป็นฟาร์มม้าพี่น้องงามงาม ชอบแหมวิวบรรยากาศทางหม้องนี้แหมสวย มันเป็นฟาร์มม้าเขาเจ้า ตรงนี้ เจ้าของเจ้าของคงสิแบบ คงสิแบบว่าหือรวยเนาะ ที่เขาเจ้ากว้างกว้างแหม ก็ติดทะเลสาบด้วยนะ ทางซ้ายมือเป็นทะเลสาบแหมพี่น้องสวย คันแม่นบ้านเราก็สิโอ้เฮ็ดเป็นสนามกอล์ฟละมั้งเนาะ อันนี้ฟาร์มม้าทั้งนั้นกว้างมากเลย นี่แหละ เราก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงอะจ้ะถึงอั่น Bålsta สวยเห็นบ่คะพี่น้องวิวทะเลสาบพู้นติดฝั่งซ้ายมือทางพู้นแหม เจ้าของที่เขาเจ้านี่อื้อหือสุดยอดเลยเนาะบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก และแล้วเราก็จะถึงแล้ว โอ้ยมาถึงแล้วจ้ะหมู่บ้าน นี่แหละ หมู่บ้านนี่แหละพ่อปู่เราอยู่หมู่บ้านนี้ โอเคจ้า ใกล้แล้ว เราอ้อมไปทางด้านหลัง แล้วก็เลี้ยวขวา ตอนนี้เห็นอยู่หลังบ้านเพิ่นเตรียมแล้ว จัดปาร์ตี้แล้ว แหม คุณชายนุ่งกางเกงขาสั้นมา บัดเบิ่งพ่อเพิ่นคือแต่งใส่เสื้อเชิ้ตพู้นใด สงสัยมีญาติมาหลาย